สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดรวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับการพรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนรอคอย เพราะเป็นการนำซีรีส์จีนสุดโด่งดังเรื่อง Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝันเมื่อปี สองพันยี่สิบ มาตีความใหม่ในแบบฉบับของเกาหลี ซึ่งทำให้แฟนๆซีรีส์รอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อรอดูกันว่าจะออกมาในละมุนสู้ต้นฉบับได้หรือไม่ หลังจากที่ทีมผู้สร้างได้เปิดเผยรายชื่อนักแสดงนำออกมา ก็ทำให้เป็นที่ฮือฮาพอสมควรค่ะ ว่าแต่จะมีใครมาแสดงเป็นบทไหนบ้าง เราอย่ามัวรอช้าไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Family By Choice ครอบครัวหัวใจลิขิตเองแนวของเรื่องคือดราม่าครอบครัวโรแมนติกและเยาวชนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายหญิงอยู่สามคนที่ไม่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดเลย แต่ทั้งหมดได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อของหญิงคนหนึ่งในสามคนนี้ นั่นก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ พวกเขาอยู่ด้วยกันจนผูกพันเป็นเหมือนพี่น้องครอบครัวเดียวกัน ซึ่งพ่อของนางเอกพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เด็กสามคนนี้มีวัยเด็กที่มีความสุขที่สุด ในขณะที่พวกเขาเองก็เยียวยาบาดแผลจิตใจในอดีต พระเอกและพระรองต้องการตามหาครอบครัวที่แท้จริงของตัวเอง ทำให้เขาทั้งสองคนตัดสินใจออกจากครอบครัวของนางเอก นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นางเอกรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทอดทิ้ง ต่อมาเมื่อทั้งสามคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ต่างก็มีอาชีพที่แตกต่างกันและได้บังเอิญกลับมาพบเจอกันอีกครั้งเป็นเวลาถึงสิบปี และความรู้สึกใหม่ๆได้เกิดขึ้นระหว่างพระเอก พระรองและนางเอก จนเกิดเป็นความโรแมนติกเล็กๆขึ้นในหัวใจระหว่างพวกเขาทั้งสามคน สุดท้ายแล้วพวกเขาจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร และจะกลับมาเป็นครอบครัวแสนอบอุ่นอีกครั้งได้หรือไม่ เราไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจพวกเขากันได้จากในซีรีส์เลยค่ะนำแสดงโดย หนึ่ง แชยอนอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงไดอา และบทนางเอกของเรื่อง เธอเป็นหญิงสาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกกระตือรือร้นและสดใส ได้รับความรักจากพ่อของเธออย่างเต็มเปี่ยม เธอเปรียบเสมือนน้องสาวของพระเอกและพระรองค่ะ คนที่สองค่ะฮวางอินฮยอบ รับบทพระเอกของเรื่อง แพทย์ประจำบ้านแผนกกระดูกและข้อแห่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแฮดง ที่เติบโตมาพร้อมกับนางเอกและพระรอง ก่อนที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบสิบปีค่ะคนที่สามค่ะแพฮยอนซอง รับบทพระรองของเรื่องเด็กหนุ่มอีกคนที่เติบโตมาพร้อมกันกับพระเอกและนางเอก เขาเป็นหนุ่มสดใสร่าเริงและคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากตอบแทนบุญคุณให้กับพ่อของนางเอกค่ะ คนที่สี่ค่ะ เชวอนยอง รับบทพ่อของนางเอกที่เลี้ยงดูพระเอกกับพระรองเหมือนกับลูกของตัวเองค่ะ ร่วมด้วยทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน ซีรีส์เรื่องนี้ได้คิมซึงโฮมานั่นแท่งเป็นผู้กำกับของเรื่อง ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรีส์เรื่อง โชซอน Attorney Immorality ในปี สองพัน ยี่สิบสาม ร่วมกับผู้เขียนบท Series ฮงซียอง ช่วยกันรังสรรค์เรื่องราวที่สวยงามนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในแบบฉบับของเกาหลี ซึ่งแฟนๆต่างคาดหวังและรอรับชมว่าจะออกมาดีเท่ากับต้นฉบับจากประเทศจีนได้หรือไม่ ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายฝีมือมากๆ เพราะต้นฉบับทำไว้ได้ดีสุดๆ ได้รับกระแสนิยมไปทั่วเอเชีย ทั้งงานบท งานแคสติ้ง นักแสดง เหมาะสมมาก แถมความฟินก็กระแทกใจอย่างจัง แต่อย่าลืมว่างานซีรีส์เกาหลีก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ มีกิมมิคที่ไม่ซ้ำ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งการันตีได้ว่าเวอร์ชั่นนี้จะดีไม่แพ้กันอย่างแน่นอน เราต้องมารอดูกันนะคะ ว่าทางทีมผู้สร้างของเกาหลีจะหยิบจับประเด็นไหนมาถ่ายทอด นอกจากนี้ยังมีกลิ่นอายความ cliché แบบเดิมๆกลับมาอีกแล้วอย่างเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน มักจะหลีกหนีไม่ได้เลยเมื่อมีตัวละครเป็นชายสองหญิงหนึ่ง เพิ่มความยากลงไปอีกเมื่อมีระบบพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆก็ตามค่ะ มันเพิ่มความย้อนแย้งได้อีกเท่าตัว อย่าลืมว่าสามคนนี้เติบโตมาด้วยกันประหนึ่งพี่น้องที่มีพ่อแม่เดียวกันเลย มันจึงทำให้การจัดการกับความรู้สึกของตัวละครมีหลายชั้นค่ะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พระเอกของเราหนุ่มฮวางอินยอบจะต้องกลับมาใส่ชุดนักเรียนมัธยมปลายในวัย สามสิบสาม ปี ต้องขอบอกเลยนะคะว่าแม้อายุของเขาจะเลยวัยนี้ไปแล้ว แต่หน้าตาความละมุนยังอยู่กับบทนักเรียนได้อีกนานเลย หน้าเด็กของจริง หล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ เคมีของทั้งสามคนยังเข้ากันได้ดีอีกด้วย ปาว่านี่จะเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องส่งท้ายปลายปีนี้ได้อย่างอบอุ่นหัวใจค่ะ ใครที่เคยดูเวอร์ชั่นจีนมาแล้ว มาลองดูของเวอร์ชั่นเกาหลีกันได้ รับรองได้ความแปลกใหม่ไม่ซ้ำแน่นอน เพราะต้องเอามาปรับเป็นบริบทของเกาหลีด้วย ป้าขอแนะนำเลยนะคะว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักสามเศร้าของพี่น้องต่างสายเลือดสามคนนี้จะลงเอยอย่างไร แล้วความอบอุ่นจะกลับคืนมาอีกครั้งหรือไม่ หลังจากที่ไม่ได้พบเจอกันเลยเป็นระยะเวลาถึง สิบ ปี เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง เจ ที บี ซี On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ เก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี และสามารถรับชมซับไทยย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรีส์ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเป็นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ